สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักวันนี้มาพบกับคุณครูตี้ในบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 19 และก็ชุดที่ 20 กันนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะต้องทำก็คือหยิบหนังสือเรียนนะคะ บัญชีคำพื้นฐานขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปที่ชุดที่ 19 นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ เริ่มกันที่คำแรกคำว่าโหน อ่านว่าโหน ไห อ่านว่าไห ไหล อ่านว่าไหล ไหว อ่านว่าไหว อก อ่านว่าอก อด อ่านว่าอด อบ อ่านว่าอบ อ้วน อ่านว่าอ้วน ออด อ่านว่าออด อ้อย อ่านว่าอ้อย อัด อ่านว่าอัด อายุ อ่านว่าอายุ อุ้ม อ่านว่าอุ้ม เอว อ่านว่าเอว เอี่ยม อ่านว่าเอี่ยม ไอ อ่านว่าไอ กระดานดำ อ่านว่ากระดานดำ กระโดดยาง อ่านว่า กระโดดยาง กระติกน้ำ อ่านว่า กระติกน้ำ กระปุกออมสิน อ่านว่า กระปุกออมสิน ต่อไปนะคะ เปิดในบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 20 ต่อกันเลยนะคะ เด็กๆ กอไผ่ อ่านว่า กอไผ่ ก้อนหิน อ่านว่า ก้อนหิน กะหล่ำปลี อ่านว่า กะหล่ำปลี กับข้าว อ่านว่า กับข้าว กางเกงขายาว อ่านว่า กางเกงขายาว กางเกงขาสั้น อ่านว่า กางเกงขาสั้น กางเกงใน อ่านว่า กางเกงใน กาชาด อ่านว่า กาชาด กายบริหาร อ่านว่า กายบริหาร กิ่งไม้ อ่านว่า กิ่งไม้ แกงจืด อ่านว่า แกงจืด แกงเผ็ด อ่านว่า แกงเผ็ด แกงส้ม อ่านว่า แกงส้ม แก้วน้ำ อ่านว่า แก้วน้ำ ข้อต่อ อ่านว่า ข้อต่อ ข้อศอก อ่านว่า ข้อศอก ของกิน อ่านว่า ของกิน ของแข็ง อ่านว่า ของแข็ง ของใช้ อ่านว่า ของใช้ ของมีคม อ่านว่า ของมีคม ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบัญชีคำพื้นฐานในชุดที่ 19 แล้วก็ 20 นะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ หลังจากที่อ่านได้แล้วให้เด็กๆถ่ายคลิปการอ่านส่งคุณครูเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ